สวัสดีค่ะ มาจากเต่างอย ฝนตก ใกล้จะถึงบ้านฝนตกนะคะนี่ เบาๆหน่อยลูกพี่ อย่าขับเร็ว ฝนตกเฉพาะกกอกนะคะนี่ โอ้ ภูเหล็กไฟเฮาแห้งแต่ละ เปียก ผ้ากันฝนอะไรก็ไม่ได้เอามาเลยค่ะเนี่ย แต่ไม่อยากลงค่ะ ใกล้จะถึงบ้านแล้ว เปียกก็เปียกเถอะ ขับช้าๆหน่อยเด้อ ทำคลิปไปด้วย คนละบรรยากาศกับเต่างอยนะคะ เพิ่งกลับจากเต่างอย ใกล้จะถึงบ้านแล้วละ ฝนมาตกช่วงระยะภูอันหน้าหลวงค่ะนี่นะ บ้านเฮาฮ้องว่าหน้าหลวง ตัวหมู่บ้านนี่น่าจะตกแฮงอยู่ น่าจะตกแรงอยู่ โอ้ย มะม่วงนะ ไม่ได้เพิ่มกินเลยแหม มะม่วงกาสอ แรงเหมือนกันนะนี่ น้ำจนอั้ง โอ้ แห้งได้นี่ พ่อทุกมาแล้ว น้ำจนอั้ง ฝนตกเฉพาะกกอกนะคะนี่นะ ตกเลี้ยงขี้ดินเพื่อเห็ดละโงกเนาะ เออ น้ำนะ แห้งคือลูกนั่นเนี่ย น้ำทุนๆ เลย ฝนตกหนักมากเลยนะคะนี่ แต่น่าจะเริ่มซาแล้วล่ะ โอ้ ทุนๆ ลงสระ น้ำห้วยที่ฐานสอดแล้วล่ะ เปียกหมดเลย ถึงบ้านแล้วนะคะ โอ้ โอ้ โอ้